สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ จากช่องนานามากับดวงนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงของชาวราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่าง 15 มีนาถึง 12 เมษายนนะคะ หรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมีนก็ดูคลิปนี้ได้นะคะ ใครที่มีวันที่นะคะที่คาบเกี่ยวนะแล้วก็ต่อเนื่องจาก ราศีมีนนะคะ ก็ดูควบคู่กันไปได้เลยนะคะ ดูทั้งสองราศีได้เลยนะคะ นะอย่าลืมว่าการทำนายนี้เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะคะ นะอาจจะตรงกับบางท่านหรืออาจจะไม่ตรงกับบางท่าน หรืออาจจะตรงเป็นบางเรื่องและไม่ตรงเป็นบางเรื่องก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะนะ ตัวตนของชาวราศีมีนได้ไพ่6เหรียญค่ะ ชาวราศีมีนช่วงนี้นะมีรายจ่ายเยอะนะคะ รายจ่ายจากครอบครัวรายจ่ายกิจวัตรประจำวันนะคะ รายจ่ายที่ต้องจำเป็นต้องจ่ายนะคะ บัตรเครดิตอะไรต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ตัวตนของชาวราศีมีนนะถ้าเป็นหญิงนะจะเป็นหญิงลักษณะขาวค่อนข้างอวบนะ ลักษณะภูมิฐาน นะ เป็นที่น่าเคารพนับถือยำเกรงจาก กับผู้คนที่พบเห็นนะคะ ชาวราศีมีนเป็นคนที่ปรับตัวได้เข้ากับทุกสถานการณ์นะคะ ใบที่3นะคะใบที่3สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะ กับคุณชาวราศีมีนหรือคนในครอบครัวนะ ได้1เหรียญโตๆ1เหรียญนี้หมายถึงลาภลอยนะคะ ทายว่านะ ในระยะเวลาอันใกล้ที่จะถึงนี้นะชาวราศีมีนจะมีลาภลอยเข้ามาเป็นเงินก้อนนะก้อนใหญ่พอสมควรนะคะแล้วแต่บุญวาสนาของชาวราศีมีนนะคะ อาจจะเป็นตัว ชาวราศีมีนเองหรือคนในครอบครัวก็ได้นะคะอาจจะเป็นคู่ครองนะหรือ คนในครอบครัวนะที่ จะได้รับเงินก้อนก้อนนี้นะคะ ในตำแหน่งที่4นะคะที่เป็นตำแหน่งคนรักคู่ครองของชาวราศีมีนนะคะได้ไพ่8ไม้เท้าค่ะ8ไม้เท้าหมายถึงคนรักของชาวราศีมีนงานเยอะมากนะคะตอนนี้เขาทำงานหนักมากนะคะ แล้วก็ต้องทำงานหลายอย่างด้วยนะคะ ที่ผ่านมาชาวราศีมีนนะ ค่อนข้างที่จะนอนไม่หลับนอนดึกแล้วก็ พอถึงเวลานอนก็นอนไม่หลับวิตกกังวลนะคะบางท่านปวดหัวไมเกรนนะคะ บางท่านมีอาการแบบ ปวดกล้ามเนื้อช่วงลำคอนะคะแล้วก็ทำให้ นะนอนไม่หลับแล้วก็พักผ่อนไม่เพียงพอตื่นเช้ามาก็จะมีอาการง่วงซึมนะคะ นะไม่สดชื่นประมาณนี้ค่ะ ในตำแหน่งที่ 6 นะคะอนาคตที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ได้ไพ่ The World ค่ะ จะบอกว่า 2 ใบนี้นะมาคู่กันค่ะ 3 กับ 6 ค่ะนะคะแล้ว The World นี่นะคะเป็นไพ่ประจำดาวเสาร์นะคะเป็นไพ่ประจำคนเกิดวันเสาร์นะคะแล้วก็ พระเสาร์นี่หมายถึงการเงินโดยเฉพาะเลยนะคะแล้วแถมมาคู่กับไพ่1เหรียญโตๆด้วยนะคะทายว่าชาวราศีมีนนะคะมีโชคลาภลอยเข้ามาแน่นอนนะคะมีเงินก้อนเข้ามือแน่นอนเนาะไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะคะเร็วๆนี้นะคะชาวราศีมีนนะคะมารีวิวให้ฟังด้วยนะคะว่าที่ทำนายไปถูกต้องไหมนะ บางท่านก็อาจจะได้รับเงินก้อนเข้ามาแล้วนะคะ บางท่านที่ยังไม่ได้นะอนาคตต้องได้แน่นอนค่ะ เร็วๆนี้นะคะ ใบที่ 7ไพ่ความคิดภายในใจได้ไพ่จัดเมนต์ค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะหมายถึงไพ่เวรกรรมนะชาวราศีมีนนะคะบางครั้งนะอาจจะติดกรรมเกี่ยวกับคำ อย่าไปว่าใครนะคะเพราะว่าคำพูดทุกคำจะย้อนกลับมาที่ตัวเองนะคะ ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการที่ราศีมีนอยากหมดหนี้หมดสินค่ะ หนี้สินต่างๆนะคะหรือรายจ่ายอะไรต่างๆที่มันเยอะมากมายเกินไปนะคะก็ มีความรู้สึกอยากหมดหนี้นะอยากปลดหนี้ปลดสินอยากมีอิสระทางการเงินนะคะ อยากมีอิสระทั้งแบบไปท่องเที่ยวไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยนะคะ นะ แล้วก็ ตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยได้ King of Cup ค่ะทายว่านะชาวราศีมีนจะมีคนมาหาที่บ้านหรือตัวเองไม่อยากอยู่บ้านค่ะ
นะ ช่วงนี้จะอยู่ไม่ติดบ้านนะอาจจะเดินทางไปทำบุญนะคะหรือว่าเดินทางไปกับคนรักนะ ไปพักผ่อนท่องเที่ยวกันนะคะกับคนรักนะคะทายว่าเดินทางแล้วอาจจะมีโชคมีลาภด้วยนะคะใครที่เดินทางก็ ไปเจอคนขายลอตเตอรี่
ก็ให้ลองเสี่ยงซื้อดูนะคะ สำหรับชาวราศีมีนที่เป็นโสดใบนี้อาจจะทายว่ามีคนจะมาหาแบบเซอร์ไพรส์ค่ะอาจจะมีของขวัญติดไม้ติดมือมาฝากนะรวมถึงแก้วแหวนเงินทองก็เป็นได้นะคะชาวราศีมีนเตรียมตัวรอรับค่ะ ส่วนใบที่ 9 ได้ไพ่7ถ้วยค่ะถ้วยนี้นะหมายถึงนะ เงินทองในความฝันนะ ชาวราศีมีนนะอาจจะฝันดีฝันเห็นทรัพย์สมบัติอะไรเงี้ยมากมายนะให้เอาตัวเลขจากความฝันนะคะ นี่มาปลดหนี้เลยนะตัวเลขจากความฝันนะคะแล้วก็ ตัวเลขจากเลขทะเบียนรถนะคะ
ปลดหนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้า ทำนายว่าถ้าชาวราศีมีนไม่ปลดหนี้เป็นก้อนเพราะว่าหนี้ของแต่ละคนนี่เราไม่รู้ว่า เป็นก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่แค่ไหนนะไม่เหมือนกันนะคะแต่บางคนที่มีหนี้ก้อนใหญ่นะสามารถที่จะบรรเทาหนี้หรือลดหนี้ไปได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเท่าที่เห็นนะคะชาวราศีมีนมีโชคก้อนใหญ่มากค่ะ นะแล้วก็ในอนาคตนะไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งของอนาคตใบที่10ค่ะได้ Wheel of Fortune ค่ะ ใครที่ต้องการทำธุรกรรมเกี่ยวกับที่ดินนะคะติดต่อธนาคารนะไม่ว่าจะเป็น เข้าแบงก์เพื่อกู้ที่ดินสร้างบ้านสร้าง ต่อเติมบ้านหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะทายว่าผ่านค่ะ หรือใครที่จะทำอาชีพนายหน้าค้าที่ดินนะคะ หรือค้าขายที่ดินแบ่งขายที่ดินตรงที่เป็นส่วนของตัวเองทายว่าขายได้ค่ะ ทายว่าขายได้ทายว่าสำเร็จค่ะ นะใครที่ทำตรงนี้อยู่นะคะ ทายว่าสำเร็จค่ะในไพ่ใบนี้เป็นตำแหน่งของอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะถ้าชาวราศีมีนกำลังเริ่มทำ ธุรกรรมอะไรถ้าคิดว่าจะขายหรือจะเป็นนายหน้าหรือจะอะไรแล้วแต่ให้เดินหน้าเลยค่ะ รับรองสำเร็จค่ะ11นะคะ11นี่ก็คือไพ่ขยายคู่ของคนรักขยายใบนี้ค่ะคนรักของชาวราศีมีนงานเยอะใช่ไหมได้8ไม้เท้าค่ะ แต่ถ้าเขาทำ8ไม้เท้าไอ้8งานของเขาเนี่ยถ้าเขาทำสามารถทำได้สำเร็จนะคะทำออกมาได้ดีเจ้านายจะเห็นผลงานของเขาค่ะ นะแล้วก็จะได้10ถ้วยนี่ค่ะ เจ้านายเห็นผลงานนะคะอาจจะ ปูนบำเหน็จเลื่อนขั้นนะคะเลื่อนขั้นเงินเดือนนะหรือ เลื่อนตำแหน่งนะหรือเพิ่มเงินเดือนให้นะคะคนรักของชาวราศีมีนก็ปังไม่แพ้ชาวราศีมีนเองเลยค่ะ นะคะแล้วเรือล่มในหนองทองจะไปไหนล่ะคะก็อยู่บ้านเดียวกันนะคะ ปังทั้งสามีภรรยาเลยค่ะปังทั้งคู่เลยค่ะ นะหรือจะเป็นคนรักกันก็ปังนะคะ ไพ่ขยายการงานการเงินนะคะใบสุดท้ายเลยใบที่12ได้2เหรียญนะคะ2เหรียญนี่ติดกับไพ่แวดล้อมเป็นไพ่อะไรเนี่ยไพ่เงินทั้งนั้นเลยนะไพ่เงินไพ่ดีๆทั้งนั้นนะคะ ทายว่า เงินสามารถจะหมุนคล่องมือนะคะถึงแม้ชาวราศีมีนจะมีรายจ่ายมากมายแค่ไหน นะคะแต่สามารถจ่ายได้นะคะแต่สามารถจ่ายได้แล้วในอนาคตก็จะมีเงินก้อนเข้ามาอีกนะเนี่ย ในอนาคตจะมีเงินก้อนเข้ามาอีกนะคะนี่ ไพ่การเงินทั้งนั้นเลยนะคะ นะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีน ที่ จากที่เคยเครียดอยู่นะคะเลิกเครียดได้แล้วนะเลิกเครียดเลิกเศร้าได้แล้วนะคะ มุ่งหน้านะหันหน้าไป อย่าย้อนกลับมองอดีตค่ะนะให้หันหน้าไปมองอนาคตนะคะ อนาคตที่เรากำลังจะเกิดขึ้นแล้วเราทำอะไรคาไว้ค้างไว้นะ ให้เดินหน้าต่อ อย่าใจฝ่อตอนนี้มัน ไม่สำเร็จ ที่ผ่านมานะคะ ให้ตั้งใจแล้วก็พยายามแล้วก็ให้เดินเรื่องนะมันไม่มีความสำเร็จอะไรที่จะแบบจะเดินมาหาเราด้วย มันไม่มีความสำเร็จไหนที่จะเดินมาหาเรานะเราจะต้องเดินไปหาเขาเราจะต้องพยายาม ถ้าอยากติดต่อเรื่องขายที่ขายทางถ้าเราไม่โพสต์ถ้าเราไม่โปรโมทถ้าเราไม่นำเสนอ มันก็ไม่ได้นะคะ ก็เพราะนั้นก็ต้องพยายามนะคะแล้วก็ ชาวราศีมีนก็จะต้องยอมเหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะคะเพื่อความสำเร็จที่กำลังจะมาถึงนะคะ สำหรับสีเสริมดวงค่ะให้ใช้สีเทาสีขาวนะคะ แล้วก็สีแดงสีฟ้าน้ำทะเลค่ะ นะแล้วก็สีออกส้มๆอะค่ะ สีของดาวพฤหัสนะคะ สีส้มๆแบบนี้ค่ะ นะเลขหน้าไพ่นะคะก็มี2002 2112 0880ค่ะ0550ค่ะ โอเคค่ะมีแค่นี้ค่ะ สื่อนำโชคก็ได้แก่ทะเบียนรถและก็ทะเบียนรถของแฟนของชาวราศีมีนนะคะ รวมถึง เลขที่บ้านที่อยู่อาศัยค่ะ และก็เลขจากความฝันนะคะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับดวงชะตาของชาวราศีมีนช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะคะ ดวงดีเกิน 80% อีกแล้วนะคะ นะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนนะขอให้สมหวังนะคะแล้วก็พยายาม นะพยายามทำให้ถึงเป้าหมายนะคะ อย่าเพิ่งย่อท้อกับอุปสรรคอะไรนะคะขอให้ ทำงานด้วยความไม่เครียดเนาะเพราะว่าไพ่ของชาวราศีมีนมีลักษณะแบบว่าเหมือนเครียดนิดนึงนะคะ ขอให้รักษาสุขภาพนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนนะคะ นะก็ ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิตค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะอย่าลืม กด ไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนานามากับดวงนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ